อยู่ดีกว่า
ตามเพื่อนมึงอยู่
เอาป่ะเอาป่ะ
คืออะไร <laughs> มึงอันตีใส่ใครวะ เฮ้ย
กูแล้ว
ปล่อยชาตายปล่อยชาตาย เฮ้ยทุกคนแม่งพร้อมใจกันวาร์ปกลับ
ออกมาได้หรือยัง ออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณเสียงหาวมากๆเลยชัด เพราะกว่าเสียงร้องบักไวเติ้ลเมื่อกี้เยอะ
ทำไม
หุบแต่ละทีนี่หุบหุบแต่ดิน
เพราะ มาแล้วครับน้อง
เออ ไม่ไม่ได้หุบดินเลยเฮีย
มา ปุ๊บ
มันมันหุบช่วยเขาอะหลายรอบมาก
น้องน่ารัก
<laughs> เฮ้ยกูเจอวีระว่ะเฮ้ยสวยเติ้ล
โอ้ช้าว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยสัตว์โอ้
ฉัดแม่งไม่ทำอะไรเลยฉัดมึงไม่ขวิดมาวะ
กูทำอยู่แหม
ล่างลงล่าง ฉัดฉัดมึงขึ้นบน
แต่กี้ถ้ามึงแปลงร่างหันได้ได้คิวแล้วเมื่อกี้
เออฉัด
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่บน
ฉัดมึงไม่แปลงร่างวะ
กูกูกู
เออมึงแปลงร่างหันกี้ได้คิวแล้ว
กูแปลงไม่ได้ เฮ้ย เตอร์
เอ้ย กูว่าให้วัคเติ้ลชนนั้นดีกว่า
อะไรวะ
ว่าฉันมีตายวะอยู่บนคนเดียว
โอ้ยไม่ตายหรอกไอรีมัน
มึงอีอาลีนี่กูหมั่นไส้มันมากเลยมึงตบมันด้วยนะ
โดน
ได้เลย
ทำร้ายมันเยอะเหี้ยมัน
เอ้ยกูเคยเตะผู้หญิงไง
มามาข้างล่างเติ้ลขวิดได้ไหมเติ้ล
ได้ได้
ได้ก็เฮียแล้วมึงดูเรื่องมึงก่อนนะ
มาดิแน่จริงมึงมาเข้าป้อมกับกูดิ
เออ มึงควินเลยใช้เขามึงเป็นประโยชน์หน่อย
เอามึงเข้าไปทำไมนะ
ปื้ม
อ้าวเจริญพร
ถ้าเขาขอได้ป่ะนัดกูบอกแล้วมึงจะใช้มันควิน แม่งเข้าตามขอ
ว่า อะไรของเขา
เน็ตแม่งไหลถูกจังหวะมากไอ้สัตว์
นานฟิว
หลับ
ไหลก็มา
เน็ตไหลว่ะ
จริง
เห็นอะไร
เน็ตไหลก็มาว่ะ
เอาใจเอาใจอ่ะ ก็คิดว่าพูดอย่างนี้แล้วมันดูดีก็พูดไป
เน็ตไหลว่ะ
โอ้เน็ตไหลว่ะ
มึงอลิหายไป
เออ
มึงไถเต็มเลยกูยังเห็นเลยเกี้
แค่มึงไม่จับเลยสัตว์
สวยฟิว
เอามันโดดไปทำไม
กำลังไปเพื่อน
ฝากนะ
อะไรของเขาวะ
อ้าว อ้าวอะไร
ไม่ต้อง
กูว่างง
วะแยกย้ายแล้ว
มาว่ะชัด
แม่งพุ่งใส่เลยเกี้ โอ้บอกว่าสุก้าที่ว่าขี้ฉัดล้อบ่อยๆนี่เล่นอย่างโง่เลย
โอ้สตันวึกเอ๊ะ
นะ
แม่งเอ้ยไปอยู่ใกล้บักเติ้ลยังโดนโดน
อัดมืออีกแล้ว
<laughs> โดนเชื้อวืด
มึงกูโดนทำร้าย
แค่ การแล้วเอาเชื่อวึกเอ๋ปั๊มหกเลย
ดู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  ดูดูดูคนอยากมีคนอยากมีซีนอยู่อยู่
ดูวะ
top lane อยากมีซีน
โดนทำลายดู
เหมือนมึงเหงาอ่ะ
เลือดมันลดแค่ปิงเดียวอ่ะมันโดนทำลายแล้ว
เออ
กูปะ
เหมือนมึงเหงาอ่ะ
เหงาดิเฮียยืนตัวเดียว
An enemy has been defeated.
โอ้ป่ามาช้ากว่านะ
An ally has been defeated.
เออ โอ้มึง
มาล้าง
มึง มึงปล่อยให้ควายทีมเราตายวะเนี่ย
Ultimate.
บาดัมบาดัมบา
An enemy has been
ดัม
อ๋อ
defeated.
ก็บอกแล้วมันเป็นควาย
An ally has been defeated.
เป็น
มึงศัตรูหายไป
ป่า
มึงศัตรูหายไป ตรงกลางโดน
นั่นนั่นอยากมี
เออฉัดบอก
แน่
ซีนอยู่
แล้วโอเคโอเคโอเค
ศัตรูหายไป
You have defeated an enemy.
เฮ้ย ใครทำร้ายเพื่อนกูนี่เนี่ยเฉาะไปหนึ่งที
เออโอเคได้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  ที่จริงในเรื่องนี้ไม่มีบทให้พูดนะเว้ยแต่กูให้มึงพูดได้นำไป
อยากมีซีน เหมือนมึงเหงาอ่ะมึงอยู่ข้างบนคนเดียว
มันเลือดเต็มมันยังบอกว่าโดนโจมตี
ไม่มีไม่มีคนได้เล่นด้วยอ่ะ
แม่งกูด้วยภาษากูไปดูแม่งเลือดเต็มเลย
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยพวกมันมาปะเติ้ลเติ้ลไปขวิดมาดิ นี่เนี่ยมันอยู่พุ่มหน้ากูเนี่ย
เออได้
เออสวยโดนไหมน่ะ ไม่ไม่โดน เฮ้ยโดนโดนมาหลอดปะ
เหี้ย แม่ง
มึงตรงกูหลายตัวเลย
เออ ตัดไว้อยู่ไม่ต้องห่วง ไป
ไม่ไหวอ่ะ มีไอตัว
ทำดีเอาดี
เฮ้ย
ไอ้นั้นมาด้วย
ได้ทำดี
อ๋อ
เฮ้ยสวยเติ้ล
Double kill.
เฮ้ยศัตรูหายไปทุกคน
เฮ้ย
โอ้แกล้งโง่ในโง่อ่ะ
กูแกล้งโง่นะ
ไม่ไม่โง่เออเออ
หายไป
มันโลแล้วมันโลแล้วมันโลแล้วไอ้นี่ครึ่งหลอด
เออกูก็รู้
กำลังไป
ไม่กูอยู่บนมือดีแล้ว
เออมามาเคลียร์กลางให้กูหน่อยก็ดีจัด เออเข้าใจเล่นจริงดีกว่า
Onslaught.
เออแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนเออนั่นแหละมีแค่นั้นแหละ
คือไปเออแค่นั้นแหละ
เอากูขอตบป้อมนิดนึง
มีมีถบป้อมนิดนึง
Kratos has been defeated.
เออโอ้โหว้าว เฮ้ยกูเห็นนะกูเห็นนะเมื่อกี้
บอกบอกเขาคิดเผื่อเขาคิดเผื่อไว้
<laughs> คิดเกลียเกียอะไรแม่งว้าวก็บอกว้าวดีวะ เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิวะ
เฮ้ยก็มาดีวะเหี้ยเอ้ยแม่งโดด
โอ้โหมาดิ
Bloodbath.
ไปหรอ
ฉัดลงล่างฉัด
เฮ้ย กำลังไป
โอ้มึงขวิดหนี skill กู
Dominating.
สวย
เพื่อนกูแล้วแหละ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
ไปไหน
Enemy double kill.
ไปไหนกันครับ ไปไหนกันครับ
สวยจัด เอามึงไม่เอาต่อ
Enemy has been defeated.
พอแล้วมันหนีแล้วมันเร็ว กูเหนื่อยแล้วกูกลับบ้านได้
โอ้โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ เอาเอาจริงในตอนตานี้กูการทำให้ฉัดแบบว่าสกอร์ศูนย์หมดเลยนะตอนนี้ไม่แต่ด้วยสกอร์หนึ่งแล้วเรียบร้อย
Your team has
กูจะแพ้มันเนี่ย
โดนคลิปเดี๋ยว
shut down.
โอ้ เน็ตไหลหรือเปล่าน่ะ
ที่จริงอะกูจะเคลียร์คลิป
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
มึงช่วยตีอลิหน่อย
เอาบอกไปแล้ว
Enemy double kill.
โอ้แม่งลาดกู
กูอุตส่าห์ใส่ อันติให้มัน
An enemy has been
มึง
นั่นน่ะ
defeated.
ตายแล้วทำใจซะไอ้สัตว์
จบไม่จบไม่จบไม่จบไอ้นี่
Double kill.
มึงมาช่วยกูตีมันหน่อยดิ
แล้วทำไมข้างบนมึง ข้างบนมึงเดือดจังวะ
เออมึงเดือดจังวะ
คือไม่น่าเดือดแม่งก็เดือดอะ
ห่วยแม่งหนีกูเข้าป้อมไปแล้ว
ไม่อยากมีจริงนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว
โอ้โหย
บักนี้อยากมีซีนขึ้นกันเนี่ย
แม่งเอ็ม <laughs>
เดินลงขึ้นเดินขึ้นลงนี่
เฮ้ยเหี้ยเยอะยังวะ อ้าว
กูกูกูกำลังไปกูกำลังไปเพื่อนอ้าวลาก่อน
ว่าเลย โอ้ฉาดแม่งช้าว่ะ
ไม่ใช่กูแล้วอันเนี้ยต้องโทษอีบักบักคิวไอสัตว์เดิน
เออบักทิว
ตีเฮียอะไรอยู่ไม่รู้
เออ
เดินตีเหี้ยเท่าไหร่เนี่ยแปลกที่มันเดินตามกูอ่ะ
เอาทีเอาดิ
Bloodbath.
โอ้บักควยทิวแม่ง ดูบักทิวแม่ง
คุยทิวแม่ง
ไม่ปกป้องเพื่อนเลยแม่งบ้าคิว
เออ
Enemy double
เอาต่อต่อทิว
ป้าคิดขาย
kill.
เอาต่อ
กูว่ากูทำก็ถูกกันดิกูจะเล่นมาหลอดกูเองเลย
You have defeated an enemy.
ยังไงเนี่ย ฮะ แหมที่จะใช้กว่ากูจะสะสมมาได้
ได้ได้กูคงเอง
ยาวนานปล่อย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  ขอเล็งงานหน่อย
เออดีดีดีแม่งหุบได้คลิปตั้งตัวหนึ่ง
เอาอีกแล้วมึงไปถามกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวไหนว่าจะไม่ใช้วะ
มันลองเรียกขนาดนั้นเต้น
An enemy has been defeated.
ยังไงฮะยังไงยังไงฮะฮะ เดี๋ยวก่อนเจ็บไอ้เหี้ย
You have defeated an enemy. Legendary! Your team has destroyed a tower.
กูบอกแล้วว่าตานี้เราชนะ
Your team has destroyed a tower.
ฟ้าตั้งแต่เอาฉัดไปขึ้นบนนี่แม่งแบบสาขึ้นเยอะเลยว่ะเล่นง่ายขึ้นว่ะ
เหี้ย
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
เด็กดี
An ally has been defeated.
เฮ้ยบักทิวบักทิวปล่อยบักทิวปล่อยบักทิวอย่าไปช่วยมัน
ไม่ทางกายหรอกกูมีถุงมือ
เอออย่าไปช่วยมัน
Has been defeated.
ป่วยเอ้ยบักควยเต้นแม่งไปช่วยมัน
กูมีถุงมือ
กู คือวันนี้
มัน
อะไร
มันช่วยคุยอะไรในกี้มัน
อ่ะตายเลย มันไปขวิดไง
ยืนดูอย่างสวยงามอยู่นี่หว่า
ตามเพื่อนมึงอยู่เพื่ออะไร
เอาป่ะเอาป่ะ
<laughs> มึงอันตีใส่ใครวะ แม่งคิดว่า
ไปเลยมึงกลับบ้านมันรู้กูแล้ว
คิดว่าไม่มีใครเห็นเฮ้ยปล่อยชาตายปล่อยชาตาย
มึงมันรู้กูแล้ว
เฮ้ยทุกคนแม่งพร้อมใจกันวาบกลับ
ตัวอัดกูโต
ไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายเฉยเลยวะ
ไม่ช่วยกูก็ไปบนของกูแล้วลาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยกูขวิดไม่โดน
An enemy has been defeated.
มึงหุบอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยกูเข้าไปทำไมล่ะ
The great dragon has been summoned.
จบ